โอ้มาในชุดชมพู หล่อมากน่ารักมากวันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนับดาว หล่อไหมหล่อไหม หล่อมากหล่อมากบอกเลยนะครับวันนี้อย่าลืมนะฮะใครที่ถ่ายรูปนะครับหรือว่าเป็นวิดีโอ moment ต่างๆฝากโพสต์ฝากแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กนะกับ KARMARTx DaouOffroad นะครับผมเอาเสียงไปไหนนับดาวส่งเสียง หมุนตัวด้วยไม่ธรรมดานะครับเอาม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 า อาส่งเสียงต้อนรับครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
สวัสดี
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โห คิดถึงมากไม่เจอนานมากเลย
จริงครับ
เฮ้ย
เออจริงๆสำหรับพี่หนึ่งสัปดาห์คือนานมากในการรอคอย
อยากเจอทุกคนทุกวันเลยครับ
เน่ ดังนั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ทั้งต้าห์อู๋และก็ออฟโรดนะได้ทักทายเหล่าแฟนๆนับดาวทั้งหลายนะครับทั้งทีมที่อยู่ในงานของเราแล้วก็ทีมหน้าจอกันด้วยนะครับผมมาเชิญเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้าห์อู๋นะครับ
สวัสดีครับ ผมออฟโรดนะครับ
เน่ หล่อไหมหล่อไหม น่ารักไหม จริง
แหมทุกคนก็น่ารักเหมือนกันนะครับวันนี้
เออเฮ้ยจริงๆแต่คุณสองคนนี่คือ
ครับ
หล่อไม่มีพักความน่ารักไม่มีลดเลยนะฮะ
นี่
เฮ้ย วันนี้คือต้องบอกว่าเขาปล่อยมุกเขาไม่ได้แค่ปล่อยมุกตรงนี้นะ
ใช่ไหม ยังไงอ่ะ
คือข้างบนเนี่ยเขาก็ปล่อยมุกมาตลอด
ครับ
โอ้โหอาจารย์ยังก็คืออาจารย์จริง
อืมในขนาดนั้นหรอนะฮะอ่ะแต่วันนี้ดีใจมากๆนะฮะแล้วสองคนนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทางคามาในงานนี้ครับ
นี่ ครับ
คือก็เลยต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทางคามาดนะครับขอบคุณผู้ใหญ่นะที่เชิญพวกเรามาเป็น guest ในงานนี้
ครับ
อืม
ดีใจเหมือนกันครับผมก็แบบรู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบว่าเฮ้ย
ครับ
งานแบบนี้เราพลาดไม่ได้เรามาดูแลตัวเองไง
อ่า จริงจริง
รู้สึกเป็น
จริง
จริง
เกียรติมากเลยครับ
ครับผมเอารถล่ะ
ครับ ผมก็ ผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ขอบคุณที่เหมือนนึกว่ายังเป็นวันวาเลนไทน์อยู่เลยเพราะว่าเห็นทุกคนเนี่ย
อันแน่
สดใสสีชมพูน่ารักทุกวันนะครับผมขอบคุณทางคามาดมากๆเหมือนกันที่ได้มีแบบแต่งชุดสีชมพูวันนี้อีกครั้ง
จริง
แล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคนที่น่ารักอีกครั้งครับ
โอ้โห เออแต่บรรยากาศเหมือนวาเลนไทน์เหมือนกันเนาะใช่ไหมเออจริงๆแต่วาเลนไทน์เนี่ยหนึ่งปีมีแค่วันเดียวนะฮะแต่รักต้าห์อู๋ออฟโรดคนเดียวนี่มีตลอดไปนะ
จริง ครับ เอ้ย
รักทุกวันครับ
รักทุกวัน
รักทุกวัน
ทุกวันคือวันวาเลนไทน์
ทุกวันคือวันของเธอ
วันของเธอเนี่ยไม่ต้องมองพี่อาร์ตมองฝั่งนู้น
แต่ว่าเธออาจจะมีหลายคนหน่อย
ทำไมก็เนี่ย
เธอเธอ
เธอ
เธอ เธอ เธอ เธอเธอ
โอเค โอเคนี่นี่นี่ฝากทักทาย สำหรับทีมหน้าจอนิดหนึ่งอ่าเขาดูอยู่เขาดูอยู่เขาดูทาง
อ่าครับ
สวัสดีนะครับเห็นอยู่ผ่านทาง Facebook แล้วก็
ไลฟ์อยู่
TikTok
อ่าครับผม
ใช่
อ่าสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเอ่อตอนนี้ผู้ชมในห้องส่งคือเต็มไปหมดแล้วนะฮะ
โอ้โหครับนี่ทุกคน
ใช่ พูดถึงในห้องส่งเลยนะ
ห้องส่ง
เขา อาจจะไม่รู้ว่าที่อยู่ที่บิ๊กซีเพลสรัชดาเนี่ยคนเยอะขนาดไหนส่งเสียงให้หนึ่งทีได้ไหม
ครับ
ให้ทีมหน้าจอได้เห็นว่ามากันเยอะมาก
อ่า ครับทีมหน้าจอถ้ามาไม่ได้ไม่เป็นไรครับแบบเราสามารถแบบ
ทำไมฮะ
reaction ได้ในการด้วยการเล่นแฮชแท็กใน X อ่า
อ๋อใช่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 วันนี้ฝากแฮชแท็กด้วยก็คือ KARMARTx ต้าห์อู๋ออฟโรด
ใช่ครับผม
ครับ
นะฮะฝากกันด้วยเนาะโอเค
มีอะไรอยากจะฝากถึงทีมหน้าจอด้วยฮะ
อะไรนะมามา
ยังไงครับ
ถึงแม้คุณจะเป็นทีมหน้าจอแต่คุณก็จะเป็นทีมในใจของผมเหมือนกัน
อืม เน่
อ่า
เนี่ย แล้วมันเรียกเราอาจารย์เขาก็ไม่เบาบอกเลย
เหมือนเหมือนติดติดนิดนึงนะเมื่อกี้เหมือนติดติดนะเออ
ปกติไม่ค่อยเล่นมุกกับคนอื่นไง
ครับ เล่นกับใครเล่นกับใคร
ไม่เล่นเลยเออเพราะว่าที่พูดผมว่าจริงหมด
อ๋อ แน่แน่เขาเขาไม่มีเล่น
นี่ นี่ติดนะครับว่าเนี่ยจอเนี่ยมันมันไกล
อ่ะ ทำไม
ครับ
ไม่งั้นคงไหลโดนจอไปนานแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย ไหลโดนจอก็คือ
หล่อโดน
แล้วโชคดีมากเลยนะที่จอมันอยู่ไกลอ่ะ
เพราะว่า
ไม่ใช่ไม่งั้นจะไม่ใช่แค่ติดจอ
ทำไมฮะ
ครับ
ติดใจด้วย เอาสิเอาสิวันนี้ผมวันนี้ผม
มา นี่วันนี้เขาไปเตรียมมานะบอกเลยเขาไปเตรียมมาพร้อมอ่ะ
วันนี้ผม
รู้ว่าเจอพี่ไงเราต้องหามุกมางัดกับพี่หน่อย
จริง ได้ยินดีมาก
เออพวกผมเสพน้ำตาลมาเยอะ
อ๋อโอเคได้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 วันนี้เต็มที่สนุกแน่นอนอ่ะ
เออ กินก็พอพี่เสพแปลก
มันก็เหมือนการเสพติดความรักไงครับ
ๆเออ
ไม่ต้องมีพี่อาร์ตนะเอาจริงๆเขาอยู่กันเองเขาก็ชงกันได้แล้วเขาก็ส่งมุกรับส่งกันแหมเข้าขากันเหลือเกิน
ไม่ได้ครับเพราะถ้าไม่มีพี่เนี่ย
ครับ
เราก็จะไปกันไม่ต่อฮะมันก็
อื
เออ
ม
จะไปวนอยู่แบบนี้แหละจะไปเรื่อย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับผมมันเหมือนหลงไหมเหมือนหลงไหม
ครับ
เหมือนหลงครับเหมือนตอนที่ผมไปไหนผมก็หลงอยู่แต่ในคามา
ไม่แต่ว่าอืมแต่ว่าไม่แปลกเพราะว่าต้าอู่เนี่ยเป็นผู้ชายที่น่าหลงนะฮะ
เอ้ ย
ครับทำไมฮะ
ก็น่าหลงไงน่าหลงไหลไง
เฮ้ย
แค่นี้แค่โอ
ทำไมเงียบนะฮะวันนี้
หน้าหลงไหล
โอเคน่าหลงไหลไงโอเคนี่คนเดี๋ยวนี้กิจกรรมเยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ขึ้นมาถ่ายภาพกับ
อ่า ครับ ครับ
อ่า
เราสองคนก่อนได้ไหมได้ไหมแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ได้แบบรันกันยาวๆเลย
ได้ครับ
ได้เลยพี่
นะครับผมดังนั้นในช่วงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารของเราครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพนะฮะพร้อมกับน้องต้าอู่แล้วก็ออฟโรดนะครับขออนุญาตเชิญท่านแรกนะครับคุณมินมันตานะฮะสิริรัตนบุรานนท์ครับผู้อำนวยการฝ่ายผู้อำนวยการฝ่ายขายช่องทางโมเดิร์นเทรดบริษัทคามาจำกัดมหาชนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับเรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็ท่านต่อมานะครับขอเรียนเชิญครับคุณพัทรากิจดำรงวินิตกุลผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทคามาจำกัดมหาชนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ และถัดมานะครับท่านผู้บริหารทางฝั่งบิ๊กซีกันบ้างนะครับขอเรียนเชิญคุณภาสินีแซ่ตั้งผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายจัดซื้อสินค้าอุปโภคบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับ ท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญครับคุณจินตนาวิวัฒนสิริศักดิ์นะครับผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อสินค้าอุปโภคบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณวาสนาธีรธรรมผู้จัดการสาขาบิ๊กซีเพลสสาขารัชดาบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับผม เรียนเชิญเลยนะครับนี่คือต้องบอกว่าท่านผู้บริหารใจดีของเรานะครับทางบิ๊กซีแล้วก็คามาที่จับมือร่วมมือกันนะทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะกับ KARMARTx Daou Offroad นะครับวันนี้ก็ฝากทุกคนกันด้วยนะครับนี่ใครที่อยากจะมาช็อปซื้อสินค้าต่างๆนะครับที่บิ๊กซีเพลสและตลาดของเราตอนนี้โอ้โหเรียกว่าปรับโฉมใหม่น่าเดินมากๆนะครับแล้วก็มีสินค้าให้คุณได้ช็อปกันแบบครบครันสุดๆสะดวกสบายมากๆหรือว่าจะเป็นแบรนด์คามาร์ทของเรานะครับก็มี beauty item ให้คุณได้สามารถเลือกช็อปไปเพิ่มความสวยเพิ่มความมั่นใจให้กับทุกคนกันได้เลยนะครับเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารของเราทั้งห้าท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม อ่ะคราวนี้ครับอะไรคุณทำอะไรกัน คุณทำอะไรกันคุณทำอะไรกัน อ่ะเดี๋ยวขอไมค์ขอไมค์นิดนึงฮะ
เยี่ยม
อ๋อ
เยี่ยม แต่เยี่ยมแบบมีมือ
อ่
อ๋
มีนิ้วอีกนิ้ว
าเยี่ยม
อ
หนึ่ง
แบบนี้ก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เป็น mini heart
ใช่ครับ
น่ารักนะครับโอเค นี่เผลอไม่ได้คุณเนี่ยเขาก็ส่งหัวใจบอกรักกันตลอดเวลานะครับไม่ได้เลยนะฮะอาทีนี้เรามาพูดคุยกับทั้งคู่กันบ้างทั้งต้าห์อู๋ออฟโรดอย่างที่บอกกันไปครับวันนี้เรามาในงานของ
ครับ
Big C Beauty Fair คุณดูเลยครับดูสคริปต์นะฮะอ่ะมาดูสิมาดู
ดูสคริปต์ อ่ะเอาไม่ถือเลยอ่ะ
ใช่ครับอ่ะ
อ่ะถือได้ไหมถือได้ไหม
อ่า
อ่ะ
เอาเลยเอาเลยครับนะ
ได้ครับพี่
ไม่ต้องดูไม่ต้องแอบดูนะเดี๋ยวให้ดูเลย
แล้วแล้วสายตาสั้นด้วยต้องหลีตามอง
อ่า โอเค
เอ้ย สั้นเหรอพี่
อืม
นะ
จริงหรือเปล่าแสดงว่าผมอยู่ใกล้พี่นี่พี่ก็ไม่เห็นผมเลย
จริง ไม่เห็นเลยอ่ะ
ยังไงนะ
ไหนนะ
หน้าหน้าเธอ
มองไม่เห็น
นี่ คุณสั้นเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
คุณสั้นเท่าไหร่เนี่ย
สายตาสั้นเท่าไหร่
หมายถึงว่าสายตาสั้น
อะไรอ่ะ
อะไร เอ้าถามสายตา
เออ
ก็ไม่ได้คิดอะไร
เออแล้วคุณ
เอางี้เอางี้
แล้วคุณเขินอะไร
เอางี้เอางี้หนึ่งสองสามเจอกันนะครับพี่
เข้าสคริปต์ใช่ไหม
ใช่
เข้าสคริปต์นะโอเคเข้าสคริปต์เลยเนาะโอเค
ครับ
มานะครับงานนี้กับ Big C Beauty Fair นะครับรวบรวมเรียกว่า Beauty Item มากมายเลยครับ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 
แป๊บนึงนะพี่ เราขยับไปตรงกลางหน่อยดีกว่า
อ่ะตรงกลางตรงกลางโอเคโอเคโอเค
เออก็เมื่อกี้อ่ะคุณดึงผมไปทำไม โอเคเขินเขิน
โอเคโอเค
เขิน
เขินอยู่
อืม
ครับ
ครับ
อ่ะอ่ะเอาละเต็มที่เลยนะมีอีกไหมมีอีกไหม
เออ ไม่มีแล้วครับพี่อ่านดูสคริปต์ต่อเลยครับ
มีนะ เข้าได้เลยนะเข้าได้เลยนะจะถามว่าเราทั้งสองคนมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงกันบ้างเออ
ก็จริงๆก็ต้อง ออกกำลังกายครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็พักผ่อนได้เพียงพอนะครับแล้วก็
อืม ครับผม
ทานอาหารให้อร่อย
อ่า
แล้วก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขครับ
อื
อ่าแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับตัวของเรา
ม เนี่ย
อ่า
อ่ะอันนี้จริงเนาะอ่ะคือพักผ่อนหรือจะเป็นการทานอาหารที่ดีๆเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วแต่อย่างหนึ่งก็คือเลือกเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
item
ใช่ item
ที่แบบมาเสริมความมั่นใจเสริมให้เราแบบดูดีในสไตล์ของเราเป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่ครับที่ที่หลายๆคนก็บอกอุ๊ยผ่องมาก
อ๋อ
ใสมาก
ครับผม
มองจากไกลก็ขาววิ้งเป็นร้อยเมตรตากแดดยังไงให้ไม่ดำ
โอ้โห นี่
แนะนำให้ลองถามคามาดดูนะฮะ
อ่า นะเขามี beauty item ดีๆที่สามารถที่จะเลือกให้ตรงกับเรียกว่าสไตล์ของคุณได้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับหลากหลายเลยนะฮะอ่ะนี่คือวิธีการดูแลตัวเองของเขานะครับแล้วออฟโรดแล้วครับมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างฮะ
ของผมเหรอครับก็ง่ายๆนะครับเราดูแลแบบประหยัดนะครับผมเราไปใช้ขอใช้ครีมจากเขา
อ๋อ
เออ
หมายถึงหมายถึงจากต้าห์อู๋เหรอ
ง่ายๆใช่
อ๋อเอาก็ใช้อะไรเราก็ใช้ต่อจากเขาได้
เออ ครับก็จริงๆโอเคไม่ได้เลยเข้าหาทางออกไม่เจอ
ใช่ไหม
ลงแล้วเนี่ยเออ
ครับ หลงอะไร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 
บอกแล้ว บอกแล้ว
เออเออ
เยอะหลงเลย
ลงเลย โอ้ยที่ของผมนะครับในการดูแลตัวเอง
อ่ะใช้ครีมพี่แล้วไงต่อ
ก็ออกกำลังกาย
อืม
ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เราก็ดื่มน้ำนะครับผมให้ครบแปดมื้อ
อืม ฮะ
แกะแปดแก้วอ๋อขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังฟังอยู่เช็คเช็คเช็คเฉย
แปดแก้ว แหม เล่นมุกเล่นมุก อ่า
แล้วก็กินข้าวให้ครบ
ๆแปดแก้วแปดมื้อเอออะไรสามมื้อ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พอเถอะ
เอาเอาจริงๆมุกเนี้ยมันต้องมันต้องเล่นกับพักผ่อน
อ่ะแล้วก็
ใช่
นอนได้ครบแปดชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็นนอนได้ครบแปดแก้วดื่มน้ำ
อ๋อ โอเค
เออ
ให้ครบแปดชั่วโมงคุณจะเล่นมุกนี้ใช่ไหม
อ่าหรือไม่ก็กินข้าวให้ครบสามแก้ว
อ่า
เฮ้ย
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 สามมื้อ
อ่
เฮ้ย
เฮ้ย
า
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ครับผมว่าแต่ออฟโรดนี่มีแก้วกี่ใบฮะ
แก้วเหรอครับ
ครับ
มีมีเยอะมากเลยครับ
อ่ะอยากรู้มีแก้วกี่ใบจะเทใจให้หมดเลยฮะ
แต่แต่อย่าแต่อย่าเทใจได้ไหมฮะ
เพราะว่า
ผมขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน พี่กันก็เคยพูดเอาไว้
เออ
โอเคโอเคได้ได้ดีนะครับสรุปก็คือทานอาหารให้ครบสามมื้อออกกำลังกาย
ทานอาหารออกกำลังกายดื่มน้ำครับแล้วก็จริงๆเรา
อืม
ตากแดดออกกำลังกายแบบออกไปเดินเล่นสุด
อ่า
ทำอะไรก็ได้ให้มีความสุข
อ๋อ
ความสุขเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่ง
ครับ
จากข้างในสู่ข้างนอก
โอ้โหดูท่าเขาจากข้างในสู่ข้างนอก
เต้นโชว์ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเนี่ยอยากเจอหน้าทุกคนทุกวัน
เต้นโชว์ เต้นโชว์
อืม
อาเจนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ก็คือหนึ่งความสุขคือหนึ่งความสุขไง
อะไร ใช่ครับ
ได้ตรงได้เต้นไปด้วยเลยตรงนี้ร้องเพลง
ใช่ครับได้มาเต้นได้มาร้องเพลงต่อหน้าแฟนคลับ
ครับผม นี่ก็ถือเป็นหนึ่งความสุขเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือทำอะไรที่มีความสุขกันเนาะหรือแบบทำอะไรที่เรารู้สึกมั่นใจรู้สึกดูดีในแบบของเรา
จริง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้ถามเคล็ดลับวิธีการดูแลตัวเองกันไปแล้วแล้วอยากรู้อีกหนึ่งเคล็ดลับฮะว่าคุณสองคนช่วงที่คุณออกงานกันออกงานคู่กันบ่อยมาก
ครับ
มีเคล็ดลับในการดูแลกันและกันยังไงบ้างอ่า
โอ้
เช่นแบบเอ้ยไปนั่งรอที่ร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ย แบบแล้วก็แบบอยากรู้อยากรู้มากเลยสรุป ผมผมอัพรถหอมไหม
เดี๋ยวนะคุณอัปเดตไวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ไปไปบอกเลยแล้วหอมไหมหอมไหม
เอาเขาก้มมาให้ดมก็ต้องตอบว่าหอม
หอมเนาะ
ในขณะที่เขากำลัง
กำลังเลื่อนติ๊กอันนี้ที่เอาสติกเกอร์ปิดคือ
กำลังเป็นตำรวจ
เลื่อน TikTok อยู่ไอ้เลื่อนเลื่อน
อ่า
Twitter อยู่
อ่าฮะ
นะครับก็จริงๆวิธีดูแลกันและกันจริงๆก็ต้องดูแลตัวเองครับผมก็ไม่เขาก็ไม่มีใครดูแลฮะ
อืม
โอ
อืม้
ยไม่มีใครดูแลกล้าพูดเมื่อคืนยังพาไปกินข้าวอยู่เลย
นี่ออกเวกับบอสแล้ว อ่ะ ไอ้ เนี่ยเป็นไง
ไม่ใช่แค่พาไปนะเอารถเลี้ยงพี่ด้วยนะ
เออ
เออแหมเก่งนะเราอะ
อืม
เหมือนเขาใช้แบบพื้นที่ตรงนี้ในการแบบว่าเนี่ยทำให้ตัวเองดูน่าสงสารทั้งที่ความเป็นจริงนี่มันไม่ใช่
อืม
เออเออเออ
ครับแสดงแสดงว่าแสดงว่าดูแล
เออ
ค่ะ
ดีไหมดูแลดี
อ่าดูแลดี
อ่า
เขาก็จะ นี่ไงพาไปเลี้ยงข้าวแล้วอะ
พาไปเลี้ยงข้าว
เราก็ดูแลเขาสิส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนแบบทำอยู่ด้วยแล้วมีความสุขผมจะเล่นมุกตลกให้เขาฟังตลอดเวลา
ครับผม ยังไงสิ
ยังไง
เช่น
ผมจะทำตัวตลกให้เขาดูตลอด
ยังไง
หรอ
ไม่บอก
อ่า
เฮ้ย อย่างสีเหลือง
อันนี้ไม่ตลก <laughs> นี่ก็ขำแล้วเห็นป่ะเออเนี่ยไอ้ผมจะหาอะไรมา
เออแค่นี้แหละ
entertain เขาตลอด
ครับครับ
อ่า
จริง
โอเคก็คือคอยจะแบบสร้างรอยยิ้มเนาะ
เต้น เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถวันนี้เต้นอย่าแลมลง TikTok
อะไรนะ
อย่าแลมอย่าแลม
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักอย่าแลมเหรอฮะ
อย่านั่นคืออะไรอ่ะ
ยัง
อ้าวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เราดูใน
ไม่พี่
TikTok ออฟโรด
ไอ้จริงปะ
เดี๋ยวรถเต้นอย่าแลม
อย่าเล่ม
อันเจ๋ง
คืออะไรผมอยากรู้เลยอ่ะ
ผมก็เพิ่งดูเมื่อวานทั้งวันเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
หรอหรอหรอ อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
นั่งดูอย่าแลม
หรอเฮ้ยน่าสนน่าสนโอเคอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือในมุมของต้าอู๋
ใช้ครับมาไหม
ฮะ
ใช้ครับมาไหม
อะไรอ่ะไม่ได้ดูอ่ะไม่คืออะไรอ่ะ
ออสตินจะไปซื้อปลามาให้มาไหมดู
อย่าแล่มเหรอ
ผมดู คือผมดู TikTok ทั้งวันฮะ
เนี่ยเหรออย่าแล่มเหรอไม่มีอย่าแล่มเหรอเอาไม่มีมีอีกเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ยาแลมฮะ อันนี้โอเองฮะ
โอ้ยตายละ
วิ
ไม่ได้ตามไม่ได้ตามเลย
คุณเก่งนะคุณเอาเวลาไหนไปเล่นน่ะ
ฮะ
เวลาไหน
เวลานั่งรถคุณตอนขับไง ผมก็เล่นไปเรื่อย
อ๋อถึงว่า
อ๋อ โอเคอ่ะเรารถเราดูแลต้าอู่ยังไงบ้าง
ก็เขาชอบพาตัวเองมาให้ผมดูแล
อ่า
เหมือนไปเดี๋ยวนี้ ไม่เคยขับไม่ขับรถไปแล้ว
ครับ
รู้คือมาเรียกแอปเรียกเรียกวินมา
อ่า
กับรถยนต์
อืม
เอองงมากคือแบบสบายสุดๆทำตัวเองแบบสบายกินข้าวก็แบบเลี้ยงพี่หน่อยนะ
ครับ อ๋อ
เออ
อ๋อหมายถึงว่าขามานี่คือมามามอเตอร์ไซค์
อ่ะเดี๋ยวนี้ ครับ
เรียกเรียกแอปมาใช่ไหมแต่ขากลับนี่คือมีคนขับให้เฮ้ยเรามีแฟนคลับนี่นะ
ใช่ เฮ้ยใช่ไหม เฮ้ย
ก็แฟนคลับไง
อ๋อ
ก็เรียก
นี่ไงผมมีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเลยครับ
คลับไง เออพูดอะไรผิดตรงไหนก็แฟนคลับไง
ก็จริงครับก็จริงนะฮะ
อ๋อ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับมาเมทุกคน
เดี๋ยว
รักทุกคนนะ
ผมรักทุกคนนะครับ รักผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ใช่
ครับอืม
รักทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ
ไปไม่เป็นแล้ว วันนี้เริ่มเริ่มแล้ว
ไม่ต้องห่วงเราเราไม่เราไม่ต้องไปไหนไปเลยเดี๋ยวเขาขับพาไปให้
ยิ่งนานวัน
อ่า
การมาออกอีเวนต์กับพี่
ครับ
ผมยิ่ง
แล้วเดี๋ยวขับรถไม่ต้องเปิด จี พี เอส แล้วปล่อยให้หลงอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ อ่า
หลงทางเหรอครับ
หลงเราเนี่ยแหละ
เออ
เฮ้ยแต่ผมชอบขับรถกับเขานะ
หรอทำไม
ทำไมครับ
มันดูน่ารักดีมันตลกดี
ยังไงยังไงเดี๋ยวเรา
ล่าสุดจะให้เลี้ยวเข้าจอดในตึกแกรมมี่คือในตึกแกรมมี่ต้องบอกว่าที่เวลาเราวนลงไปในขุมนรกด้านล่าง
อืม ใต้ดินใต้ดิน
คือมันลึกมันลึกมันลึก
อ่ามาลึกมาลึกครับ
วนลงไปปุ๊บมันมีที่จอดอยู่ที่เดียวซึ่งซึ่งมันจอดยากมาก
เรียกซะ อืม
เราก็เลยบอกออฟโรดถอยค่อยๆถอยนะ แล้วหมุนซ้าย
อ่า
ออฟโรดหมุนออฟโรดหมุนซ้าย
โอ้โหนี่พวงมาลัยใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หมุนซ้าย
ครับ
พี่เข้าใจเขาหมุนซ้ายฮะ
อ่าฮะอ่ามันต้องอย่างนี้ไหม
ใช่เอารถหมุนสุดเลยอย่างนี้
ใช่ไหม
เลยก็เลยบอกว่าออฟโรดหมุนซ้าย เออแต่ว่าจะ
อ๋อ
สนุกดีเวลาขับรถกับเขา
เนาะเนาะเนาะ
เขาแกล้งเขา entertain ผม
เขาแกอืม
Entertain entertain
entertain ทุกวัน
ครับ
ไม่ลุ้น
ก็มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
ใช่
นะฮะอ่ะนี่ก็เป็นเรียกว่าความน่ารักนะของทั้งสองคนที่ดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับผมโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้คุณได้ร่วมสนุกกับ
ครับ
Lucky Fan ด้วย
อืม
แต่แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นวันนี้คุณสองคนมีเพลงมาฝากกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า นะฮะซึ่งเตรียมมาวันนี้เจ็ดสิบกว่าเพลงด้วยกันนะฮะ
โห
พี่
แต่ว่า list ออกมาแล้วเนี่ยเจ็ดสิบเพลงสุดท้ายเลือกมาอยู่สองเพลง
อ๋อ
ที่เหมาะสมและดีที่สุดสำหรับแฟนคลับทุกคนในวันนี้
ใช่ไม่ซ้ำ
อ่าไม่ซ้ำแน่นอน
จำไม่ได้ด้วย
จริง
ไม่ใช่ดิจำได้สิ
จำได้ฮะจำได้
โอเคอ่ะคุณพร้อมไหมเดี๋ยวให้คุณไปลงไปเตรียมตัวก่อนนะ
พร้อมครับ stage พิเศษ for KARMART today especially
อ๋อ โอ้
เออ
เป็นโอเคเป็นโชว์ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
โอ้โห
ในปีนี้เลย
ครับผมเป็นโชว์ที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนในปีนี้เลย
อุ้ยเป็นภาษาอังกฤษที่แบบฟังรู้เรื่องใช่ไหมครับ
ไม่ แต่พี่ต้องบอกว่าพี่ชื่นชอบพี่ flavor เขาเป็นพิเศษ
อุ้ยยังไงครับ
คือคือเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวก่อนดีกว่าไหม
เอาไปเตรียมตัวก่อนนี่ต้องแปลไหมครับไม่ต้องแปลนะครับโอเคทุกคนฟังรู้เรื่องเก่งมาก
ฟังรู้เรื่องครับฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง
ดูแรงใต้ดีกว่า
เอาแหล่งใต้สิ
ครับ ไปไปไปเลยนะครับไป เขินแล้ว
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ต้าห์อู๋ออฟโรดได้เตรียมตัวก่อนนะครั
ครับ ได้เลยคร
บ
สักคัรู่นะคร
บ
เดี๋ยวชนะเองฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะผมไม่ต้องห่วงต่อให้เขาลงเวทีไปอ่ะเขาก็ลืมหัวใจไว้ที่พวกคุณ
ับ
อ่ะดังนั้นตอนนี้ฝากกันด้วยนะ